โม่ถือมีนี่เสียมันเป็นเค้กช็อกโกแลตเอาทำไมตรงนี้เที่ยนมันใหญ่มันเป็นเทียนได้หกมันมนเงามีไฟหน่อยหนไม่อยู่แน่เลยอ่ะนี่สองสาม Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday HAPPY BIRTH เดี็กไม่ไม่ร้องให้น้อง มีนี่แฮ้เบรดเดย์ทูยูแฮป t ี้เบรดเดย์แฮปปี้เ t รดเดนีเต็กเตรานาะปอ้น้ำลายกันเนะให้ับ้ลยร่นั่งวนี่กไปเากลๆเริ่มำปากจุจ แล้วมาจู่ๆอย่างนี้นีอยากช่วยไหมอยากช่วยไหมอยากช่วยไหมโอเคจังเลยอธิษิฐานยังมันจะขึ้นอีกไหมที่พึ่งที่หยุดเปล่าก่อนคอยน่